ทุกเรื่องราวมีหลายเฉดสี ทุกเรื่องราวที่ดีต้องแชร์ไปให้ไกล ยกระดับสังคมไม่ทนต่อทุจริต รวมสร้างเรื่องราวดีๆใน Story สีขาว กับดิฉัน มายอัญชลี วงศ์สัมปัน ทาง TPchannel podcast คุณผู้ฟังคะ เผลอแป๊บเดียวโค้งสุดท้ายใกล้วันเลือกตั้งอบจ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วค่ะ วันนี้เราก็เลยชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันสักนิดนึงถึงเรื่องของการเลือกตั้งอบจ.ในครั้งนี้ คุณผู้ฟังคะ การเลือกตั้งอบจ.ในครั้งนี้นั้นก็ถือว่าไม่ได้มีการเลือกกันมาหลายปีแล้วค่ะ คุณผู้ฟังถือว่าเป็นครั้งที่มีความสำคัญ เพราะว่าหลายภาคส่วนรวมถึงผู้คนในท้องถิ่นเองก็ตื่นตัวด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ใครหลายๆคนได้เห็นว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้มันจะสะท้อนอะไรหลายๆอย่างนะ การเมืองท้องถิ่นจะดีหรือความเป็นอยู่ชีวิตอะไรต่างๆของพี่น้องในแต่ละที่นะคะ จะดีก็ขึ้นอยู่กับการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วย แต่คุณผู้ฟังการที่เราจะไปเลือกตั้งอย่างเดียว รู้แค่ว่าเลือกตั้ง แต่ว่าเรารู้ไหมคุณผู้ฟังว่าการที่เราอยากจะได้ตัวแทนมา ได้ผู้แทนมานะคะ มาเป็นผู้ที่เขาจะมาบริหารจัดการหรือว่ามาดูแลเราพัฒนาพื้นที่ท้องถิ่นของเรานั้น เราควรจะเลือกคนแบบไหนนะ แล้วที่สำคัญเองในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ เราจะมีการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ การจัดการเลือกตั้งแบบไหนที่จะซื่อสัตย์สุจริตและโปร่งใสมากที่สุดนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ฟังเราจะมาพูดคุยกับทางด้านของดร.มานะนิมิตมงคลเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันหรือว่า ACT นะคะ อาจารย์มานะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอัญชลีสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ เป็นเรื่องน่ายินดีมากเลยที่เรามาคุยกันณวันนี้ก่อนจะถึงเวลาที่ประชาชนจะไปใช้สิทธิ์ของตัวเองในการโหวตเลือกคนมาเป็นผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของตัวเองคือนายกอบจและสมาชิกอบจนะครับทุกท่านครับถ้าเราเราจะเลือกแนวแนวทางเดิมๆนะการสำรวจของมหาวิทยาลัยหอการค้าเนี่ยเขาบอกว่าคนมักจะเลือกเอ่อเลือกคนเก่าคนที่มีผลงานหรือหลักๆจริงๆนี่ก็คือคนรู้จักกัน
ค่ะ อืม
คนที่อยู่ในสังกัดของบ้านใหญ่นักการเมืองคนที่เคยช่วยเหลือกันให้ยืมเงินทองแนะนำฝากลูกไปเรียนได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยจะเป็นหลักๆเลย
อืมค่ะ
แต่ถ้าเรายังตัดสินใจอย่างนี้สิ่งที่เราพบมาตลอดก็คือว่าเราจะได้คนหน้าเดิมๆครับ
ค่ะ
แต่ในการสำรวจเนี่ยเราพบว่าประชาชน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่า รู้ดีว่าอบจเนี่ยมีการโกงมีการทุจริต
อืม
ในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็จะมีการโกงกันในการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีการซื้อเสียง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนครับ
ค่ะ
ถามว่าเราอยากเปลี่ยนยังไงบ้างอันนี้เป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนต้องมาคุยนะ
ค่ะ
ว่าถึงเวลาหรือยังเราจะเลือกคนที่มีประวัติดีๆมีผลงานในการสร้างสรรค์หรือการทำธุรกิจหรือเขาแสดงนโยบายว่าเขาจะทำอะไรเพื่อการพัฒนาจังหวัดของเราได้บ้าง
อืม
ตรงนั้นน่ะเป็นประเด็นใหม่ที่เราต้องมาช่วยกันพิจารณาครับ
ค่ะ ซึ่งเราอ้างอิงเพราะว่าทางเพจของทาง X เองนะคะ ในเพจ Facebook นะ คุณผู้ฟัง ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะดูก็สามารถเข้าไปเช็คได้ อันนี้เราดูข้อมูลค่ะอาจารย์ที่ตอน เอ่อ ทางด้านของ X นั้นนั้นได้ทำคอนเทนต์ว่า เอ๊ะ คนที่จะมาเป็นอบจ.คนใหม่นั้น สเปคต่างๆ อันนี้สรุปให้คุณผู้ฟังได้รับฟัง แล้วก็เดี๋ยวเราไปทีละประเด็นกับอาจารย์นะคะ อันดับแรกเลยเขาบอกว่าต้องเป็นคนท้องถิ่น เพราะว่าจะต้องเข้าใจปัญหาและความต้องการของชุมชน อันนี้อาจารย์จะสะท้อนเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นครับสำคัญมากเลยเพราะว่านี่หลายๆหลายๆท่านจะอธิบายนะว่า
ค่ะ
นายกอบจเนี่ยสำคัญและจะสร้างบ้านแปลงเมืองได้ดีกว่าคนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยซ้ำไป
อ๋อ
เพราะคนมาเป็นผู้ว่าเนี่ยอยู่กันสองปีสี่ปี
ค่ะ
แต่คนเป็นนายกอบจเนี่ยเขาอยู่เกิดที่นั่นทำมาหากินที่นั่น
ค่ะ
นะมีครอบครัวอยู่ตรงอยู่ในจังหวัดนั้นเพราะฉะนั้นเขาจะเข้าใจดีครับ
ค่ะ
และถ้าเขาทำอะไรไม่ดี
ค่ะ
มันจะกลายเป็นประวัติมัวหมองให้คนในวงตระกูลของเขา
อืม
ลูกเมียของเขาต้องถูกชาวบ้านด่าตลอดไปเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงซึ่งถือว่าเราอยากจะพูดถึงประเด็นนี้มากค่ะอาจารย์ หนึ่งในนั้นคือเรื่องเกี่ยวกับ Checklist เลยก็คือต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมแล้วก็เสียสละ เพราะว่าเราต้องดูว่าคนเหล่านี้ที่เขาจะมาทำงานให้เราเป็นคนที่อุทิศตนเพื่อส่วนรวมหรือเปล่า ตรงนี้อาจารย์เราจะดูเขายังไงคะ เพราะว่าเรื่องคำว่าคุณธรรมบางท่านอาจจะมองว่ามันเป็นในลักษณะของนามธรรม เราไม่รู้ว่ารูปธรรมเขาทำออกมาในลักษณะไหน อาจารย์พอจะมีทริคหรือว่าการชี้ให้เห็นยังไงบ้างคะในเรื่องนี้
เรื่องแบบนี้ เราคนคนต่างจังหวัดต่างถิ่นเนี่ยอาจจะไม่เห็นแต่คนในพื้นที่เขาจะเห็นครับเขาจะรู้ดีเลยว่านายกคนนี้สมาชิกอบจคนนี้เคยโกงอะไรไว้หรือเปล่าเคยโกหกอะไรไว้หรือเปล่าหรือใช้อิทธิพลข่มขู่จะสร้างตลาดสร้าง
ค่ะ อืม
ที่ให้คนไปค้าขายตลาดนัดนะครับมีการรีดไถเก็บเงินเอ่อเก็บเงินเก็บทองที่ไม่เข้าหลวงหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะตรงนี้สำคัญเวลาจะจ้างลูกจ้างนะจ้างลูกจ้างไปทำงานเนี่ยมีการเก็บเงินไหมแล้วจ้างลูกจ้างมาทำงานจริงไหมหรือจ้างกันไปเพื่อให้เป็นหัวคะแนนหรือเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าเท่านั้นเองคนท้องถิ่นรู้ดีครับประเด็นเรื่องนี้เป็นประเด็นที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความชัดเจน
อืม นะคะ ทั้งที่ประเด็นตอนแรกที่อาจารย์พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของผู้ว่าราชการ เราจะเห็นได้ว่า บางท่านก็มีเสียงเรียกร้องใช่ไหมคะอาจารย์ว่าเราก็อยากจะเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดของตัวเอง เพราะเนื่องจากว่าบางครั้งบางที เอ่อ ผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งก็ไม่อาจจะตอบโจทย์ในบางเรื่องที่ท้องถิ่นนั้นๆเป็น อ่ะ ซึ่งอาจารย์ก็ชี้ให้เห็นว่าตรงประเด็นนี้เราสามารถที่จะเลือกเขามาได้เอง เพราะเราเป็นคนท้องถิ่นและเราจะรู้ว่าใครนั้นทำงานได้จริงนะคะ ทีนี้อีกเรื่องนึงค่ะอาจารย์คือประเด็นเกี่ยวกับการหาเสียงสร้างสรรค์ ไม่ซื้อสิทธิ์ ไม่โจมตีฝ่ายตรงข้าม ตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันก็จะรู้เลยว่ามีการให้เงิน มีการใต้โต๊ะกันหรือไม่อย่างไร อาจารย์คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้บ้างคะอาจารย์คะ
ครับทุกวันนี้การเลือกตั้งอบจนะที่ที่ผ่านๆมาเนี่ยมีปัญหามากนะครับการเลือกตั้งทั่วไปครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อสี่ปีก่อน มีเรื่องร้องเรียนทั้งหมดอ่ะเจ็ดร้อยสิบแปดเรื่อง
อืมค่ะ
แต่แต่กกต.ส่งเรื่องให้ศาลแค่เอ่อสี่สิบเจ็ดเรื่องคิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เศษๆเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราเราเห็นว่าเรื่องแบบนี้ถ้าเรายังปล่อยไปนะ ผลที่ตามมาจะทำให้ประชาชนเนี่ยสิ้นหวังและเหนื่อยหน่ายกับการเมือง
อืม
ประชาชนมักจะบอกว่าเอ๊ะไม่เข้าใจเลยว่าพวกเขากำลังทำอะไร
ค่ะ
เลือกมาแล้วก็ไม่พัฒนาอะไรเลยแต่ทำไมเรายังเลือกสุดท้ายเนี่ยได้คนเดิมๆตระกูลเดิมๆ
อืม
ตรงนี้มันจะทำให้คนขาดความเชื่อถือในในระบบเลือกตั้ง
ค่ะ
นะก็จะตั้งคำถามไปเหมือนกันเอ้ยกกต.ชาวบ้านเขารู้กันเต็มบ้านเต็มเมืองว่ามีการโกงแต่ทำไมคุณจับใครไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจะกระทบมากที่สุดเลยก็คือว่าในระบบประชาธิปไตยการกระจายอำนาจกระจายงบประมาณคนก็จะบอกว่ามันไม่โปร่งใสนะโปร่งใสเฉพาะตอนหาเสียงเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
ไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันแก้นะอย่าทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยอย่าทำให้ประชาชนสิ้นหวังกับการกระจายอำนาจเพราะงบอบจ.ทั่วประเทศเนี่ยปีหนึ่งประมาณ แปดหมื่น ล้านบาทสี่ปี
ค่ะ
สามแสนสองหมื่น ล้านบาทที่พวกเขาจะใช้อันนี้ยังไม่รวมอำนาจในการอนุญาตอนุมัติอำนาจในการจ้างงานอำนาจในการจัดสรรสัมปทานอีกมากมายก่ายกองทุกอย่างนี้เป็นผลประโยชน์ของชาวบ้านในจังหวัดนั้นๆแน่นอนเลยครับ
อืม นะคะ อาจารย์ประเมินดูแล้วว่าจากที่หลายๆคนบางคนอาจจะสิ้นหวังกับการเลือกตั้งในท้องถิ่นนะคะอาจารย์ อาจารย์ประเมินว่าแล้วในปีนี้ที่มันจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์อาจารย์ว่าการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในครั้งนี้อาจารย์คิดว่ามันจะมากหรือน้อยขนาดไหนคะอาจารย์คะ
เชื่อว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเราเราได้เห็นคนรุ่นใหม่ๆอ่ะ
ค่ะ อืม
ออกมาประกวดประชันกันนะครับนำเสนอนโยบายกันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
หลายหลายคนเนี่ยไม่ได้นำเสนอนโยบายโดยเฉพาะพวกนายกเก่าๆที่เป็นคนแก่อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับการสำรวจก็ออกมาอย่างนั้นคนพวกนี้จะประมาทคิดว่ายังไงตัวเองก็ได้ซื้อเสียงล่วงหน้าไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
สร้างอิทธิพลไว้มากแล้วคนพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่เดินออกหาเสียงไม่ขึ้นรถแชร์นะครับตรงกันข้ามคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะพยายามบอกประชาชนว่าเขาจะสร้างอะไรจะพัฒนาอะไรจะทำอะไรเพื่อประโยชน์ของชุมชนจะสร้างความโปร่งใสอย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราประชาชนนะครับต้องการสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในบ้านเราเราต้องช่วยสนับสนุนคนที่ชัดเจนซื่อตรงเปิดเอ่อเปิดเผยกับประชาชนครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 ซึ่งประเด็นนี้ที่เราคุยกันนะคุณผู้ฟัง เมื่อสักครู่ที่อาจารย์ได้พูดมา มันก็จะไปตรงกับประเด็น Checklist อีกสองประเด็นคือเข้าถึงประชาชน แล้วก็รับฟังอย่างใกล้ชิดมีความต่อเนื่องที่จะเข้าไปหาพี่น้องประชาชนในพื้นที่ รวมถึงเขาต้องการจะสื่อในเรื่องของนโยบายต่างๆ ว่านโยบายนั้นที่เขาจะทำมันสามารถจะแก้ปัญหาได้จริง ตรงจุดตอบโจทย์ชาวบ้าน ทีเนี้ยค่ะ มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่อาจารย์ได้พูดมาว่า พอนักการเมืองเก่าๆ หรือว่าเอ่อผู้ที่เคยลงสมัครรับเลือกตั้งในพื้นที่ท้องถิ่นที่เขาอยู่มานานๆเนี่ยอาจารย์เขาจะมีลักษณะอย่างหนึ่งคือเหมือนกับเขาอาจจะเชื่อในเสียงเดิมที่เขามีว่าคนยังจะคงเลือกเขาต่อไป แต่เนื่องด้วยปัจจุบันนั้นมันไม่ใช่ การต่อสู้กันบน เอ่อ ทางการเมืองท้องถิ่นนั้นค่ะ มันต้องเอานโยบายมาต่อสู้กัน แล้วคนรุ่นใหม่ๆตอนนี้ที่พูดกันตรงๆนะคุณผู้ฟังก็กลับไปพัฒนาบ้านเกิดกันเยอะมากๆ เพราะเนื่องจากว่าเห็นได้ว่ามันคงถึงเวลาแล้วแหละที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรต่างๆ ประเด็นตรงนี้ค่ะอาจารย์ที่เราเห็นว่าคนรุ่นใหม่เขาตื่นตัวแล้วอยากกลับไปพัฒนาบ้านเกิด แล้วก็รวมถึงการที่เราอยากจะเปลี่ยน mindset หรือความคิดของคนในพื้นที่ท้องถิ่นว่าเราควรเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆด้วย ตรงนี้อาจารย์อยากสะท้อนยังไงบ้างคะ
ใช่เลยครับวันนี้สังคมไทยเรากำลังเปลี่ยนแปลงคนรุ่นใหม่เนี่ยรู้จักคิดนะครับแม้แต่คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่รุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยก็เริ่มมองออกแล้วว่าสังคมต้องการการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเราเราต้องมาช่วยกันสนับสนุนนะอันตรายที่สุดเลยในระบอบประชาธิปไตยก็คือการซื้อเสียงนะครับการข่มขู่การรังแกคู่แข่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะหรือการเอาเอาหน่วยงานของรัฐเอากลไกของรัฐไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองอย่างเอาเอาพรรคพวกบางคนที่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านไปช่วยนะครับหรือเดี๋ยวนี้นิยมกันมากก็คือมีอสมบางคนเนี่ยไปช่วยเขาเป็นเครื่องมือในการหาเสียงด้วย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งเหล่านี้เรากำจัดได้ว่ากันตรงๆแฟร์ๆนำเสนอนโยบายต่อประชาชนให้ประชาชนเลือกเองนะครับอย่างล่าสุดที่เราเห็นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะพูดกันทั่วทั้งจังหวัดไม่ผู้ชนะไม่ได้ซื้อเสียง
ค่ะ อา
ทั้งๆที่เขารู้กันว่าเขารู้กันว่าถ้าจะจังหวัดสมัครชิงนายกอบจจังหวัดนี้ต้องใช้เงินถึงสองร้อยล้านบาท
ค่ะ
แต่ผู้สมัครคนนี้ไม่ซื้อเสียงเพราะฉะนั้นการที่เขาจะมาคดโกงเพื่อถอนทุนคืนมันก็จะไม่มีมันก็จะไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นวันนี้ถ้าเราเข้าใจประชาชนเข้าใจนะกลไกของรัฐต้องช่วยกันปิดเรื่องการซื้อเสียงเรื่องการใช้อำนาจรัฐอย่างไม่เป็นธรรมครับคุณอัญชลีครับ
ค่ะ อืม นะคะ ยังคงเป็นเรื่องที่การเลือกตั้งทุกครั้งเราจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีการเล็ดลอดอะไรพวกนี้แหละค่ะ ไม่มากก็น้อย แต่ว่ามันยังคงอยู่ในสังคมไทยของเรา ทีนี้ค่ะ อาจารย์พอหลังจากที่เราจะเลือกเขามาแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราอยากเห็นเลยก็คือว่าเราอยากเห็นการทำงานหรือว่าสิ่งที่ผู้สมัครแล้วก็ประชาชนมีส่วนร่วมร่วมกันก็คือเขาเปิดโอกาสให้ประชาชนนั้นนะคะ ได้มามีส่วนในการพัฒนาท้องถิ่น ประเด็นนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
โอ้ใช่เลยเนี่ยเราบ่นกันมากเรื่องเสาไฟกินรี
ค่ะ
เรื่องโครงการประเภทคิดทำทิ้งไปสร้างถนนสามเดือนพังไปสร้างไอ้ระบบน้ำประปานะครับเอ่อสร้างเสร็จแล้วส่งมอบงานอีกเดือนเดียวก็ไม่มีใครใช้อีกสามเดือนก็พังเรื่องไฟโซลาร์เซลล์อันนี้เราจะเจอปัญหาอย่างนี้เยอะแยะมากเลยนะครับ
ค่ะ
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดงบประมาณท้องถิ่นให้ประชาชนมีส่วนร่วมบอกว่าฉันอยากได้อะไรเพื่อการพัฒนาไม่ต้องเอาของสวยหรูเลิศเลอเป็นของใช้งานได้แต่ให้มันเหลือเงินไปดูแลคนแก่ไปดูแลสุขภาพเด็กเยาวชนไปสนับสนุนอาหารเด็กนักเรียนนมโรงเรียนไปทำ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปทำเอระบบกล้องวงจรปิด
ค่ะ
เอ่อให้ให้ควบคุมทุกพื้นที่นะที่เป็นชุมชนเป็นทางแยกทำให้ประชาชนปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ครับเริ่มจากงบประมาณเริ่มจากนำเสนอนโยบายและคนที่จะเป็นผู้บริหารที่ดีนะจะต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นเสียงสะท้อนของประชาชนว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรชอบไม่ชอบและอะไรที่ประชาชนคิดว่าคุณกำลังผลาญเงินงบประมาณ
อืม
อย่างอย่างสิ้นเปลืองและไม่บริสุทธิ์อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่เราจะเริ่มกันได้แต่สิ่งแต่มันจะมาจุดนี้ได้คนที่มีอำนาจน่ะคุณจะต้องเปิดเผยข้อมูลออกมาให้ประชาชนรับรู้ก่อนล่วงหน้าครับซึ่งเดี๋ยวนี้ทำไม่ยากเลยในระบบอินเทอร์เน็ตครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ความโปร่งใสนะ ใครๆอยากจะเห็นจากผู้ที่เป็นตัวแทนของพวกเราว่าเขามีความบริสุทธิ์หรือว่าความซื่อสัตย์อย่างไรที่จะมาทำหน้าที่ในตรงนี้พร้อมกับที่จะรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนนะคะ คุณผู้ฟัง อีกสิ่งหนึ่งค่ะ การที่เรามีการเลือกตั้ง แน่นอนว่ามันสะท้อนถึงความเป็นประชาธิปไตย เพราะว่าประเทศไทยของเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยค่ะ คุณผู้ฟัง สิ่งหนึ่งเลยที่ผู้สมัครนะ หรือว่าตัวแทนของเรานั้นที่จะมาพัฒนาบ้านเกิด หรือว่าเขาเรียกว่าพื้นที่ท้องถิ่นของเรานั่นเองค่ะ ควรจะมีแนวคิดในการจะส่งเสริม ประชาธิปไตย เพื่อชุมชนที่จะสามารถเติบโตไปอย่างยั่งยืน หลายคนคงจะเคยได้ยินนะคะ คุณผู้ฟังว่า เอ่อ การเมืองในระดับท้องถิ่นมันสามารถชี้อนาคตประเทศได้นะคะ แล้วมันเป็นเขาเรียกว่ารากฐานของการเมืองในระดับใหญ่ด้วย อาจารย์คะ อยากให้อาจารย์ได้สะท้อนประเด็นนี้มากๆเลยค่ะ อาจารย์ช่วยแชร์นิดนึงค่ะอาจารย์คะ
ถ้าการเมืองในท้องถิ่นในระดับจังหวัดประชาชนมีส่วนร่วม ประชาชนออกมาปกป้องผลประโยชน์ของของตนเองนะครับ มันจะเป็นรากฐานสำคัญของระบอบประชาธิปไตยจริงๆ อย่างที่คุณอัญชลีว่าเลยครับ
ค่ะ
ว่าประชาชนเขาจะปกป้องผลประโยชน์ในระดับประเทศชาติด้วยด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าทุกจังหวัดเราเป็นประชาธิปไตย ทุกจังหวัดผู้บริหารประเทศฟังเสียงประชาชน มีการกระจายอำนาจกระจายงบประมาณนะครับ แบ่งสรรบทบาทหรือผลประโยชน์กันอย่างอย่างเป็นธรรมเนี่ย ประเทศไทยเราจะก้าวหน้าไปกว่านี้อีกเยอะมากมายครับ
อืม ค่ะ
ในระดับประเทศใครจะตุกติก ใครจะซ่อนเร้นคอร์รัปชันเชิงนโยบายคอร์รัปชันทางการเมือง มันจะเกิดขึ้นได้ยากครับ เสียงประชาชนจะต่อต้านครับ
อืม นะคะ มีความสำคัญจริงๆ เพราะไม่งั้นนะ เราไม่หยิบยกประเด็นนี้มาพูดคุยค่ะ คุณผู้ฟัง มันเป็นสิ่งที่การเปลี่ยนแปลงเราจะได้เห็นอีกไม่กี่วันเท่านั้นค่ะ เราจึงอยากตอกย้ำในเรื่องนี้ว่า การที่เรามีสิทธิ์มีเสียงอยากให้ได้ เอ่อ พิจารณาดูนะคะว่าใครที่เหมาะสมจริงๆ ถ้าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง คุณผู้ฟังลองใช้ลิสต์เหล่านี้ที่วันนี้เราคุยกันไปเป็นหนึ่งในตัวตัดสินใจ หรือว่าสิ่งในการที่จะช่วยคุณผู้ฟังทุกท่านได้พิจารณาว่าใครต่อไปนี้บ้างที่จะผ่านในสิ่งเหล่านี้ที่วันนี้เราพูดคุยกันนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่จะไม่พูดไม่ได้การจัดการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น อาจารย์คะทั้งระบบเองหรือว่าความพร้อมเอง หรือว่าแต่ เอ่อ ระเบียบต่างๆที่กกต.ก็ได้ออกมาประกาศเป็นระยะระยะค่ะอาจารย์ เอ่อ จากการทำงานของกกต.แล้วอาจารย์ประเมินยังไงบ้างคะใน ในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
การเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนตั้งคำถามมาตั้งแต่แรกเลยทำไมคุณไปกำหนดวันเลือกตั้งเอาวันเสาร์ทำไมไม่ใช้วันอาทิตย์
ค่ะ อืม
เพราะว่าเอ่อ เราอาจจะเห็นข่าวที่บอกว่าเอ่อได้แจ้งกับทางบริษัทแล้วแจ้งกับทางโรงงานแล้วว่าให้คนมาเลือกตั้งได้ไม่ถือเป็นวันลาวันหยุดแต่ถามว่าคนที่ทำงานกินค่าแรงรายวัน
อืมค่ะ
เขาจะทิ้งค่าแรงรายวันแล้วมาเลือกตั้งไหมอันนี้เป็นเรื่องที่ที่ต้องตั้งคำถามไปที่กกต.นะครับ
ค่ะ
เอ่อทั้งหมดเนี่ยเรายังมีความหวังว่า เราจะอยู่ภายใต้กติกาที่โปร่งใสนะ
ค่ะ
เสียงของประชาชนเนี่ยต้องช่วยกันจับตาแล้วก็ ต้องต้องร้องโวยวายออกมานะครับ
ค่ะ
ทุกท่านมีกล้องอยู่บนโทรศัพท์มือถือมี วิดีโออยู่บนโทรศัพท์มือถือเห็นอะไรไม่ชอบมาพากล ถ่ายบันทึกแล้วก็แฉออกมาแชะและแชร์ออกมานะครับ
ค่ะ
หลังจากการเลือกตั้งแล้วเราอยากเห็นการร้องเรียนที่มีหลักฐานและเราอยากเห็นกกต.สามารถเอาผิดคนโกงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าที่ผ่านๆมาครับคุณอัญชลีครับ
อืม นะคะ เป็นเรื่องที่ เรานั้นให้ความสำคัญเช่นเดียวกันไม่แพ้กับเรื่องของการดูตัวผู้สมัครเลยคือการจัดการเลือกตั้งที่โปร่งใสจริงๆ เพราะว่ากกต.เองนั้นถือว่าเป็นหน่วยงานที่จะดำเนินการในเรื่องนี้นะไม่ว่าจะเลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งท้องถิ่น กระบวนการเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราต้องทำยังไงให้ออกมา มีเขาเรียกว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็เป็นธรรมมากที่สุด เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อาจารย์ก็ได้บอกมาว่าในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งนะคะมันก็มีหลายประเด็นที่ยังคงเป็นข้อถกเถียงอยู่แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยากให้ทุกท่านนะคะที่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ได้นะคะไปใช้สิทธิ์ค่ะเราจะได้เปลี่ยนแปลงพื้นที่ท้องถิ่นของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะอาจารย์คะสุดท้ายนี้อยากจะให้อาจารย์ได้ บอกถึงความสำคัญแล้วก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องคนไทยที่จะต้องกลับบ้านไปเลือกตั้งหรือใครก็ตามที่อยู่ในท้องถิ่นค่ะว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้มันสำคัญและจะช่วยเปลี่ยนแปลงประเทศของเราอย่างไรบ้างคะอาจารย์เชิญเลยค่ะ
ครับการเลือกตั้งครั้งนี้เราจะใช้เสียงอีกครั้งหนึ่งใช้สิทธิ์ของเราเพื่อไปเลือกคนที่มีความสามารถมาบริหารท้องถิ่นของเรานะครับเราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ เลิกที่จะเลือกคนซื้อเสียงรังเกียจคนที่เคยคดโกงมาในอดีตวันนี้หาคนที่ตั้งใจจริงนำเสนอนโยบายในการพัฒนาในการสร้างสรรค์ชุมชนอย่างแท้จริงนะครับประวัติของเขาเราดูได้ขณะเดียวกันประวัติการคดโกงเราก็รู้กันอยู่ทั้งจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้น จะเลือกอย่างเดิมหรือจะสร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตลูกหลานเราครับทุกอย่างอยู่ในมือในปากกาของเราที่จะไปกาในวันที่หนึ่งครับ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะทางด้านของดร.มานะนิมิตมงคลเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันหรือว่า ACT นะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มานะมากค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการวันนี้ค่ะอาจารย์ขาขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เราพูดคุยกัน checklist ที่วันนี้เรามอบให้คุณผู้ฟังอยากฝากให้ไปเป็นหนึ่งในการพิจารณาบุคคลที่เรากำลังจะไป ออกเสียงลงคะแนนในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะเดี๋ยวเราทบทวนในเรื่องของข้อมูลแล้วก็ความรู้ดีๆที่เราจะไปใช้ประกอบในการเลือกตั้งนะเพื่อที่จะไม่พลาดด้วยในเรื่องของการใช้สิทธิ์ใช้เสียงในครั้งนี้นะคะคุณผู้ฟังก่อนไปเลือกตั้งอบจ.อย่าลืมนะคะตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองโดยผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะคุณผู้ฟังจะต้องมีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีในวันเลือกตั้งนะคะมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปีแล้วก็ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะสามารถที่จะตรวจสอบรายชื่อได้ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วันที่ศาลากลางจังหวัดหรือที่ว่าการอำเภออบจ.ที่เลือกตั้งหรือว่าบริเวณใกล้เคียงกับที่เลือกตั้งนะคะทั้งนี้เองคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะไปดูรายละเอียดต่างๆได้ของทางเว็บไซต์ของกกต.ค่ะแล้วก็ถ้าใครนะคะที่ไม่สามารถจะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งอบจ.ที่จะเกิดขึ้นได้นั้นนะคะ เราจะต้องไปแจ้งที่ไหนบ้างอย่างไรนะคะ ก็การแจ้งสิทธิ์นะคะ เราก็จะต้องมีเหตุผลและความจำเป็นนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งมีกิจธุระนะคะ มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปในพื้นที่ห่างไกล เจ็บป่วยนะคะ เป็นคนพิการหรือทุพพลภาพ เดินทางออกนอกราชอาณาจักร มีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้ง แล้วก็มีเหตุสุดวิสัยหรือว่าเหตุอื่นที่กกต.กำหนดนะคะ ซึ่งตรงนี้วิธีแก้ค่ะ ให้เราไปแจ้งเหตุที่ไม่อาจใช้สิทธิ์ได้ต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน โดยจัดทำเป็นหนังสือซึ่งระบุข้อมูลส่วนตัวได้แก่ เลขบัตรประจำตัวประชาชน และที่อยู่ตามทะเบียนบ้านภายใน เจ็ด วันก่อนเลือกตั้งนะคะ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือหรือภายใน เจ็ด วันหลังการเลือกตั้งค่ะ แล้วก็สามารถที่จะแจ้งได้ด้วยตนเอง หรือว่ามอบหมายให้ผู้อื่นไปยื่นแทนได้ค่ะ หรือจะจด หรือจะจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียน หรือช่องทางออนไลน์แจ้งเหตุจำเป็นไม่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ซึ่งอันนี้เป็นแอปพลิเคชันของทางกกต.โดยตรงนะคะ สามารถแจ้งสิทธิ์ได้ว่าไม่สามารถไปเลือกตั้งได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังถ้าใครที่ไม่ได้ติดภารกิจอะไรใดๆ ผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นนะคะ ออกไปใช้สิทธิ์ค่ะ คุณผู้ฟังไปใช้สิทธิ์เพราะว่าทุกหนึ่งเสียงของเรามีค่าต่อการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ท้องถิ่นของเรานะคะ รวมถึงฝากคุณผู้ฟังอีกครั้งค่ะ เลือกคนดีคนที่เขาสามารถจะมาทำให้บ้านเกิดหรือว่าท้องถิ่นของเรานั้นดีขึ้นได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ติดตามรายการ Story สีขาวของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันอัญชลีวงศ์สัมปันลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ